สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ราศีเมษเป็นราศีเป็นจักระแรกของราศีนะคะ คนที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาถึง 20 เมษายนนะคะ ราศีเมษเป็นธาตุไฟเนาะ ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบการผจญภัย มีความกระตือรือร้นสูง มีความมั่นใจในตัวเอง เขาจะเป็นคนที่เจ้าปัญหาเฉลียวฉลาด แต่มีความโรแมนติก เป็นคนที่ลุ่มหลงอะไรโดยง่ายด้วยนะ แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเอง เขาจะมีความคิดสร้างสรรค์ ชอบคิดนู่นคิดอะไรแปลกแตกแยกจากคนอื่นน่ะ เป็นคนที่ชอบการท้าทาย และมีลักษณะของการเป็นผู้นำสูง เขาจะเป็นคนที่ ยอมเสี่ยงเพื่อคนอื่น ยอมช่วยเหลือคนอื่น ยอมปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่าอยู่เสมอ เขาเป็นคนมีน้ำใจนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของคนรอบข้างและผู้พบเห็นเนาะ ทีนี้เราจะมาดูว่าเดือน มิถุนายนจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีเมษกันบ้างนะคะ การงานการเงินและในเรื่องของความรักเนอะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันเนอะ เราจะเลือกไพ่10ใบนะคะ ราศีเมษ เดือนมิถุนาจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้น การงานการเงินและในเรื่องของความรักนะคะ เราจะมาเลือกไพ่10ใบเนาะ 4 5 6 7 8 9 10ใบนะคะ เราอยากบอกว่าการดูอ่านไพ่เนี่ยมันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจตรงหรือไม่ตรงกับใคร อย่าเอาการอ่านไพ่ไปตัดสินใจปัญหาใดๆในชีวิตนะคะ เราเข้าใจว่าบางคนก็อาจจะมีปัญหาหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง ดูไพ่ไว้เป็นแนวทางในการคิด ในการที่ จะตัดสินใจเรื่องอื่นๆต้องมาดูไพ่กันส่วนตัว ทำนายดวงแบบส่วนตัวนะคะ เพราะว่ามีบางคนเรารู้บางคนก็มีปัญหา บางคนมีอุปสรรค ในเรื่องใดๆเยอะแยะ ต่างคนต่างมีปัญหาเป็นของตัวเองนะคะ เราเป็นกำลังใจช่วยให้ทุกๆคนผ่านพ้นปัญหาไปได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูดวง ราศีเมษเดือนมิถุนายนใบแรกนะคะ ว้าว เป็น Justice Justice นี่มีความ ยุติธรรม เขาเป็นคนที่มีความยุติธรรมในตัวเองสูง ฉลาดเฉลียว ทำอะไรถูกต้องแม่นยำอยู่เสมอ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องงานเอกสาร งานที่ต้องระวังคือเรื่องของการเซ็นสัญญา ค้ำประกันอะไรต่างๆเนี่ย ต้องระวังดูให้ดีนะคะ ว้าว Queen of Wands ราชินีถือไม้ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้วจะต้องทำให้สำเร็จ ทำงานเก่ง ทำงานดี เขาเป็นลักษณะของคนที่ เป็นคนตรง ช่วงนี้อาจจะมีงานเยอะ ช่วงนี้อาจจะต้องแบบทำงาน หนัก แต่ว่าลักษณะของราชินีถือไม้เขาจะเป็นลักษณะของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเหมือนกัน เป็นคนที่ชอบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นนักคิดน่ะ เป็นนักคิด นักทำ นักวางแผน เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดี มีเสน่ห์ มุ่งมั่น แล้วก็แบบ อาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้นำได้ดีด้วยนะคะ ว้าว ช่วงนี้อาจจะมีคิดมาก เรื่องถ้วยนี้มันจะหมายถึงเรื่องของความรักเนาะ อาจจะเจอความรักอะไรซับซ้อน หรือเจอปัญหากับความรักมา และยังยึดติดอยู่กับตรงนั้น ห้าถ้วยนี้มันหมายถึงคนที่ยังยึดติดอยู่กับปัญหาเรื่องเดิมๆ ทั้งๆที่มันมีอีก2ถ้วยที่อยู่ข้างๆเนี้ย แต่เขาก็ไม่หันมามอง เขายังยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆที่มันยังแก้ไขไม่ได้นะคะ ว้าว The Tower ช่วงนี้ทำอะไรระมัดระวังหน่อยนะคะ อาจจะมีอุบัติเหตุ เรื่องที่ทำให้ตกใจ เรื่องที่ต้องเกิดการสูญเสีย การออกจากงานโดยฉับพลัน เรื่องสุขภาพ เรื่องปัญหาระวังนะคะ แน่ เรื่องงาน หนักหน่วง เยอะมาก ต่อสู้กับงานอย่างหนักเลยช่วงนี้ งานหนักงานเหนื่อย งานมีปัญหา ว้าว แต่ว่าจะมีเพื่อนร่วมงานหรือคนรักนำสิ่งดีๆ นำเรื่องดีๆเข้ามาให้ หรือเป็นกำลังใจที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ ใครที่ติดเรื่องงานอยู่อาจจะได้หุ้นส่วน คนที่มาช่วยเหลือเรื่องการงาน ใครที่โสดอยู่อาจจะได้เจอคู่ครองคนรักเร็วๆนี้นะคะ มาดู ตอนนี้เหมือนกำลังรอการส่งข่าวสารมาจากแดนไกล รอเรื่องการติดต่อจากออนไลน์ รอเรื่องหุ้นส่วน จะได้รับข่าวสารการติดต่อจากหุ้นส่วนนะคะเนี่ย 2 คนขึ้นไป จะมีคนมาช่วยเหลือทางด้านการงานนะคะ เรื่องการงานเราว่าไม่ต้องห่วง เพราะว่า Strength เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนคนที่แข็งแกร่ง เข้มแข็ง ทำงานยากได้โดยใช้ความอ่อนโยนของตัวเองเนี่ย เหมือนผู้หญิงคนนี้เขากำลังใช้ความอ่อนโยนของตัวเองเนี่ยปราบสิงโต ด้วยมือเปล่า ซึ่งเขาเป็นคนที่ ใช้ความอ่อนโยนสยบความแข็งแกร่งอะผู้หญิงคนนี้เขามี infinity อยู่ในหัวหมายถึงความที่เขาเป็นคนที่ มีความรู้รอบตัว มีความรู้เยอะ สามารถคิดทำอะไรก็ได้ แก้ไขปัญหาต่างๆได้ดี ว้าว ปี The Empress ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว้าว Temperance งานทุกอย่าง สิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจ มันจะผ่านไปได้ทุกอย่างเลย มันจะดีขึ้น สิ่งที่รอเราอยู่เบื้องหน้า คือความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความมั่งมี ช่วงนี้ ถ้าใครสวดมนต์กรวดน้ำด้วยนะคะ ใครที่อยู่ในสายสวดมนต์เนาะ Temperance เขาหมายถึงอยากให้เราปรับสมดุล ปรับสมดุลในเรื่องของ จิตใจ หรือในเรื่องของ สภาวะแวดล้อมเนี่ย อยากให้เราปรับสมดุลและสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้น ถ้าใครมาทางสายสวดมนต์ นั่งสมาธิ กรวดน้ำด้วยนะคะ ทุกครั้งที่สวดมนต์ ทุกครั้งที่นั่งสมาธิกรวดน้ำด้วยมันจะดี เดี๋ยวสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นเองนะคะ เพราะว่าไพ่ใบสรุปของเรา 2 ใบหลังเนี่ยมันเป็น The Empress กับเป็น Temperance น่ะ สิ่งต่างๆมันจะกำลังดีขึ้น ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ถ้ามาในเรื่องของการนั่งสมาธิมันก็จะดีมากขึ้นอ่ะ หรือ มองอีกทางนึงในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การเดินทาง อาจจะได้เป็นอาจจะลักษณะเป็นลักษณะของคนที่ ได้เดินทางบ่อยๆ ย้ายงานบ่อยๆ หรืออาจจะเป็นพวกที่ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นพวกไกด์หรือทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร ช่วงนี้อาจจะต้องหมุนเงิน เขาเรียกว่าอะไร หมุนเงินเก่งอะ หมุนเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง แต่ก็ต้องใช้แบบระมัดระวังด้วยนะคะ เนี่ย มันหมุนไปหมุนมา มันเหมือนน้ำอะ ที่ เทไปเทมาอยู่นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนี่อาจจะพบรักกับการ เนี่ยได้พบรักจากการเดินทางก็ได้นะคะ เนี่ย Two of Cups เนี่ย ได้เจอความรักจากการเดินทางเนี่ย เดินทางบ่อยๆ อาจจะได้เจอเป็นชาวต่างชาติด้วยแหละ เป็นความรักที่แบบไม่ได้คาดหวังอะ หรือ Temperance นี่เป็นลักษณะของการเทน้ำไปมานี่อาจจะเป็นรักเก่า รักเก่าหวนคืนก็ได้นะคะเนี่ย นะเราสรุปให้อย่างนี้นะคะ ราศีเมษเดือนมิถุนายนก็จะเป็นไปประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม เราฝากกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์ช่องของ Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ เราฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ Magic Tarot by Kitty จ้า